สวัสดีครับ คลิปนี้เซลเปรมจะมาสาธิตการเชื่อมต่อบลูทูธในรถยนต์ yaris Ativ ใหม่กันนะครับ อันดับแรกนะครับผมหน้าจอของรถยนต์ของลูกค้านะฮะยังเป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมให้ลูกค้าตั้งค่าภาษาไทยกันก่อนเลยนะครับ โดยการกดที่รูปฟันเฟืองนะครับผมแล้วเลื่อนไปที่คำว่า language setting นะครับ ให้ลูกค้ามากดที่เมนูภาษาไทยได้เลยนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอของเราก็เป็นเมนูภาษาไทยเรียบร้อยนะครับผมให้ลูกค้ากดลูกศรกลับด้านนี้เลยนะครับ แล้วเรามาตั้งค่าบลูทูธกันนะครับผมการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ให้ลูกค้าเตรียมมือถือมา1เครื่องนะครับ ที่ลูกค้าต้องการต่อบลูทูธนั่นเองนะฮะ แล้วเรามาเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ โดยการนะครับแตะที่บลูทูธที่หน้าจอของรถยนต์นะครับ1ครั้ง แล้วมากดตรงนี้อีก1ครั้งนะครับผม แล้วก็มาดูที่หน้าจอมือถือของลูกค้านะครับผม หน้าจอมือถือของลูกค้านะฮะให้กดที่บลูทูธนะครับผมแช่ไว้นะฮะแล้วก็ค้นหาหน้าจอรถยนต์นั่นเองนะครับผมบลูทูธของลูกค้านะครับ ถ้ายังไม่เปิดให้ลูกค้าเปิดตรงนี้เสียก่อนนะครับผมให้มือถือค้นหาหน้าจอรถยนต์ให้เจอก่อนนะครับผมโดยการค้นหาจะรอสักครู่นั่นเองนะครับ ถ้าค้นหาเจอแล้วนะครับผมก็จะขึ้นคำว่า Car Multimedia นั่นเองนะครับผมให้ลูกค้ากดมาที่ Car Multimedia อีกหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อจับคู่นั่นเองนะครับผม ตอนนี้จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่หน้าจอมือถือนะคะจับคู่กับหน้าจอรถยนต์เรียบร้อยนะครับ ไปดูที่หน้าจอรถยนต์กันครับ หน้าจอรถยนต์ก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองนะครับ ให้ลูกค้ากดคำว่าใช่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่มือถืออีกรอบครับผม ที่มือถือลูกค้าก็ต้องกดคำว่าจับคู่นะครับ เป็นอันว่าจับคู่เสร็จสิ้นนะครับผม เราลองมาดูที่หน้าจอกันนะครับ จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นชื่อตรงนี้นั่นเองนะครับ ว่าจับคู่กับมือถือยี่ห้ออะไรหรือตั้งชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับผม เรามาลองเปิดเพลงกันนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วนะครับ เรามาเทสเสียงกันนะครับว่าบลูทูธใช้ได้หรือไม่นะครับผม โดยการเปิด YouTube หรือเปิดเพลงที่มือถือของลูกค้านั่นเองนะครับ ลองเปิดกันดูนะครับ ก็เสียงเพลงเข้าลำโพง หรือหน้าจอบลูทูธของรถยนต์แล้วนะครับผมก็คือว่าใช้ได้นั่นเองนะครับผมการต่อบลูทูธนะฮะไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ให้ลูกค้าลองไปทำตามกันดูนะครับ สวัสดีครับ